ในเรื่อง เซลล์ประสาทที่ทำให้เขาเกิดพัฒนาว่าเขาต้อง รักษาให้เป็นทางเดียวกัน แต่เราอาจจะไม่รู้สึกว่ามันยากนะอาจารย์เพราะอาจารย์ เป็นผู้ใหญ่แล้วนะครับ แต่ว่าเด็กเล็กๆนี่โอ้โหเป็นเรื่องที่เขาต้อง <laughs> เป็นอะไรที่ฝึกเขามากเลยอาจารย์ แล้วก็ เขาจะรู้สึกอัศจรรย์ใจเวลาที่เฮ้ยทำไมมันมาประกอบกันได้เนี่ย ตอนแรกอย่างนี้พอไปเล่นกับเพื่อนเท่ากันพอดีเลย อาจารย์สังเกตดูเด็กชอบเล่นตัวต่อเลโก้ <laughs> ใช่ไหมครับ ก็เหมือนกันครับ กิจกรรมนี้เนี่ยทำให้เราได้เล่นกับเพื่อนได้ แต่เมื่อกี้อาจารย์อาจารย์เล่นเป็นคู่นะ อาจารย์จะเห็นว่ามีรูปสี่เหลี่ยมเกิดขึ้นใช่ไหมครับ นั้นทักษะในการสังเกตของเด็กเนี่ยบางทีเราอาจจะสร้างวิศวกรสถาปนิกได้ในวิชาดนตรีนะอาจารย์ เพราะว่าเขาจะค่อยๆรู้จักคำว่ารูปทรง ถ้าเราบอกนะอาจารย์ เช่นแบบ เนี่ยนะนักเรียนพอพอประกบกันตรงคำว่าดูดูเอดูดูเอปาปาเนี่ย เป็น สี่เหลี่ยม เราจะบอกว่าให้จะเปลี่ยนเป็นสามเหลี่ยมก็ได้นะอาจารย์ แต่ต้องตกลงกับเขาก่อน เช่นบอกว่าพอรอบนี้เนี่ยพอถึง ดูดูเอ แล้วก็บอกว่ารูปสามเหลี่ยม รูปสามเหลี่ยมนะครับอาจจะบอกเป็นภาษาพูดปกติก็ได้ แล้วเขาก็จะหุบมาเองนะอาจารย์ฟึบ <laughs> เขาก็จะลดแขนคนใดคนหนึ่งมามาด้านหนึ่ง ทำให้เกิดการสร้างรูปสามเหลี่ยมขึ้น นะครับ แล้วอาจารย์ลองจินตนาการต่อไปนะอาจารย์ว่าถ้าเราทำมากกว่าสองคนเนี่ยเราจะสร้างปริซึมได้ไหม ใช่ไหมครับ เราสามารถบอกให้เด็กเนี่ยใช้ส่วนต่างๆของแขนเนี่ย ประกอบรูปทรงปริซึมได้นะอาจารย์ เขาก็จะค่อยๆรวมกันอ่ะเป็นพีระมิดขึ้นมาเลย <laughs> เราจะเอาห้าเหลี่ยมก็ยังได้ เอาปริซึมกี่เหลี่ยม ฐานเท่าไหร่นะครับ เพราะฉะนั้นวิชาดนตรีจึงสอนร่วมไม่ใช่สิครับ เป็นวิชาที่เป็นพื้นในการเข้าใจศาสตร์อื่นๆได้ก็เพราะเหตุนี้แหละอาจารย์คือ มันมีความสัมพันธ์กัน เหมือนกับตอนแรกเนี่ยก็เป็นการออก ออกเสียงธรรมดาเองอาจารย์ครับ อย่างที่ผมบอกว่าปาเกตูเมเม ก็จริงๆแล้ว ถ้าเราออกเสียงไปโดยไม่คิดอะไรมากนะครับ ส่วนใหญ่แล้วเราจะจำได้ <laughs> แต่ถ้าเราพยายามว่าเออมันแปลว่าอะไรนะอะไรเงี้ยอาจจะเริ่มจำไม่ไม่ค่อยถนัดนะ <laughs> จะสักเออมันเยอะนะอาจารย์ แต่จริงๆสระอู อา อู แล้วก็ เอ แทบทั้งเพลงเป็นสระนี้ยกเว้นชื่อบริษัทนะอาจารย์ <laughs> ชื่อบริษัท อี เอฟ เอ ที่ผมบอกนะครับ เป็นคำพิเศษคำเดียว นอกนั้นเป็นปาเกตูเมเมตูเมปาก็ เอ อู อาร์ ตลอด เพราะฉะนั้นเป็นการสอนภาษาให้กับนักเรียนด้วยอาจารย์ เป็นการสอนภาษาด้วย ให้เขาออกเสียงชัดสระ R A U U A R แล้วก็ใส่พยัญชนะ นะครับ เสียงตอเต่า เสียงปอปลา อย่างนี้เป็นต้นนะครับ ก็จะทำให้นักเรียนพูดชัด แล้วก็รู้จักสระ เนี่ยครับเห็นไหมครับว่าพอสอนดนตรีแล้วกลายเป็นกลายเป็นว่า เชื่อมโยงให้เด็กมีพัฒนาการด้านภาษาได้ด้วยนะครับ แล้ว ในด้านการ ในด้านการเข้าใจรูปทรงก็ได้อย่างที่ผมเรียนอาจารย์ไปแล้ว เช่นรูปสี่เหลี่ยมหน้าตาเป็นยังไงเขาต้องคิดนะอาจารย์ จากที่เราเคยให้เด็กดูว่าอ้าวนี่คือรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัส <laughs> เด็กก็จะเห็นจากรูปก่อน แต่อันนี้เขาจะเริ่มค้นพบว่าอ๋อสี่เหลี่ยมจัตุรัสนี่ทำยังไง